สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะคะ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังขอให้ดวงดาวจงพลิกฟื้นชีวิตของท่าน
ขอให้ดวงดาวจงพลิกฟื้นชีวิตของท่านขอให้ท่านจงมีแต่โชคลาภเงินไหลนอง
ขอให้ท่านจงมีแต่โชคลาภ เงินไหลนองทองไหลมา
ทองไหลมา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขล้นไปด้วยวาสนาบารมี
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขล้นไปด้วยวาสนาบารมี
ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเปิดดวงรับพลังดีๆไปด้วยกันนะคะ
ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเปิดดวงรับพลังดีๆไปด้วยกันค่ะ
ท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้วประสงค์อยากจะฝากดวงเพื่อรับความโชคดี
ท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้วประสงค์อยากจะฝากดวงเพื่อรับความโชคดี
แนะนำให้ท่านพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยวันเดือนปีเกิดค่ะ
แนะนำให้ท่านพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยวันเดือนปีเกิดค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีพิจิกในช่วงวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมถึงวันที่สองมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดที่จะถึงนี้
สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีธนูในช่วงวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมถึงวันที่สองมิถุนายน สองห้าหกเจ็ดที่จะถึงนี้
ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใดขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ
ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใดขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ
และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงนี้มีสัญญาณบ่งบอกว่าอย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยน
ชาวราศีธนูผู้ที่มีพลังแห่งการไล่ล่าการเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ
ด้วยการไม่เอาตัวเองเข้าไปสอดแทรกกับงานภารกิจที่กำลังเป็นปัญหานะคะและยิ่งเป็นปัญหาของผู้อื่น
ชีวิตจิตใจพร้อมที่จะต่อสู้จะเสี่ยงเพื่อนำไปสู่การพัฒนาทั้งความคิดสติปัญญา นะคะ
เพราะนอกจากจะทำให้เรื่องลุกลามบานปลายแล้วอาจจะก่อศัตรูมืด
ช่วงนี้มีสัญญาณบ่งบอกว่า รักในสิ่งที่ทำและ ให้ทำในสิ่งที่รัก
ขึ้นมาอีกด้วย
รวมถึงการช่วยเหลือบริการผู้อื่นให้มากขึ้น
ต้องระมัดระวัง เรามาดูดวงการเงินค่ะดวงการเงิน
ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดี
ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ถือว่าดวงดีมีโชคทางการเงิน
และที่สำคัญนะคะจะช่วยเพิ่มคุณค่าในตัวของท่านเองด้วย
หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
เรามาดูดวงชะตาในช่วงวันที่
หาเงินได้ไม่ยากแต่เก็บเงินยากค่ะ
ยี่สิบเก้าถึงวันที่สองนี้
เพราะรายจ่ายเข้ามาแบบรัวๆ
การเงินถือว่าเป็นช่วงที่
หากจะหารายได้เพิ่มเติมก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ที่มาติดต่อสัมพันธ์ด้วย
สวนทางกับเศรษฐกิจค่ะ การเงินถือว่าดีเลยคุณจะมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ
ว่าจะมากน้อยแค่ไหน
แม้ว่าจะเป็นเงินก้อนเล็กแต่ก็เป็นเงินที่เข้ามาแบบไม่ขาดสาย
แต่ถ้าใครอยากจะรวยทางลัดนะคะด้วยวิธีการเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงแบบรูปแบบใดก็ตาม
หากจะหารายได้เพิ่มเติมนะคะถือว่าช่วงนี้เฮง
ควรพิจารณาให้รอบคอบค่ะ
ถ้าใครคิดจะตกแต่งซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยควรจะตรวจสอบรายละเอียดให้ดีๆ
มีเกณฑ์สูงที่จะสูญเสียมากกว่าได้ ส่วนดวงการงานดวงการงานของชาวราศีพิจิกนะคะ
ระวังอย่างเดียวก็คือระวังในเรื่องของการบานปลายค่าใช้จ่ายนะคะ
เป็นระยะที่ควรทำตามคำสั่งของผู้ใหญ่
อาจจะได้จ่ายมากกว่าที่คุณคิด
ผู้มีอำนาจที่สูงกว่าอย่างเคร่งครัดและอดทน
ส่วนดวงการงาน วันประนีประนอม
พยายามอดกลั้นที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะ
ช่วงปลายเดือนค่ะ ยอมรับการรับฟังของผู้ที่เห็นต่างให้มากขึ้น
ที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งใดๆ
เพราะจะทำให้งาน
เพราะอาจทำให้ถูกคอมเมนต์จนไม่ได้รับความร่วมมือ
ภารกิจที่คุณคาดหวังได้รับความร่วมมือสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและราบรื่น
หรืออาจจะถูก ถ่วงไม่ให้เรานะคะได้ทำงานสำคัญสำคัญได้
แต่ถ้าจะมีนัยสำคัญโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองก็อย่าประมาทนะคะ
จนทำให้งานของเรานำไปสู่การล่าช้าเสียหาย
อาจจะถูกเลื่อนหรือปฏิเสธได้ในนาทีสุดท้าย
ยิ่งช่วงวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด
ดวงความรัก
นะคะเป็นช่วงที่อันตราย
ร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องการดูแลบ้านที่อยู่อาศัยให้สวยงามสะอาดตาไม่รกรุงรัง
มากๆดวงความรักสำหรับชาวราศีตุล ว่าอะไรก็ว่าตามกันค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของบุตรธิดา
และยอมรับฟังความคิดเห็นของคู่ครองให้มากขึ้นถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดี
ไม่ควรแสดงความลำเอียงเข้าข้างเมื่อเขาและเธอมีปัญหากับคู่ครอง
ที่จะรักษาสัมพันธ์รักไว้ได้ ส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้
ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะรักษาสัมพันธ์รักให้ราบรื่นไว้ได้
มัน บริหารเสน่ห์นะคะพยายามออกไปพบเจอผู้คนบ้าง
แต่นะคะสำหรับสัมพันธ์รักที่เพิ่งเริ่มต้น ควรหลีกเลี่ยงที่จะรบกวนขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทอง
ดวงเนื้อคู่กำลังมานะคะแต่ด้วย งานที่รัดตัวของชาวราศีธนูจึงทำให้
เพราะเขาและเธออาจหวาดระแวง
ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เจอใครเลยนะคะดังนั้น
ว่าจะถูกหลอกว่าชาวราศีพิจิกเข้าไปคบกับเขาเนี่ย
พยายามเปิดใจเปิดโอกาสให้ตัวเอง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิตคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน
เพื่อหวังในเรื่องของเงินทองหรือเปล่า ดังนั้นนะคะสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในช่วงนี้ แนะนำให้ตั้งสติ
ขอให้ชาวราศีธนูนะคะที่กำลังเจอวิกฤตในชีวิต
มากๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ควรงดในเรื่องของการ
ขอให้ท่านพบกับปาฏิหาริย์เจอทางออกมีงานใหญ่
ขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองกับคนที่เราเพิ่งคบกัน
ติดต่อท่านเข้ามานะคะสามารถสร้างเงินสร้างทอง ให้ท่านนำไปปลดหนี้ปลดสิน
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต
ขอให้ท่านเฮงๆตลอด
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน
ปีหกเจ็ดและตลอดไป หากท่านไหนประสงค์จะทำบุญขอเพียงได้กดถูกใจกดแชร์หนึ่งครั้ง
ขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะที่ ยังไม่หลุดพ้นจากปัญหาหรือวิกฤตในเรื่องของการงานการเงิน
ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะคะ
ขอให้ท่านพบแสงสว่างเกิดปาฏิหาริย์
สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
มีคนมาติดต่องานชิ้นใหญ่ให้ท่านสามารถสร้างเงินสร้างทองให้ท่านไปปิดหนี้ปิดสิน
สวัสดีค่ะ
ส่วนใครนะคะที่เฮงๆรวยๆอยู่แล้วก็ขอให้ได้โชคได้ลาภเพิ่มเติม ขอให้ท่านนะคะร่ำรวยตลอดปี สองห้าหกเจ็ด และตลอดไป หากท่านประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดถูกใจกดแชร์หนึ่งครั้งก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ